เราร้อนมากเลยอะแมรี่แมรี่เธอร้อนหรือเปล่าอะ
ร้อน ร้อนนิดหน่อยอ่ะ
เราร้อนรุ่มอะเราร้อนรุ่มอยากได้อยากได้ทาสมาพัดให้เราไม่รู้มันจะรู้ตัวหรือเปล่าว่านี่กำลังเรียกมันอยู่อะ
ชาติ
ทาส
สตาร์ท
หนึ่ง
มาพัดมาพัดให้คุณแมรี่กับคุณสีสี
สอ ง
<laughs> ติดติดธาตุติด
สาม ถ้ากูนับถึงห้ามันยังไม่เดินมาพัดนะสี่ พัดเลยอ่าทำดีทำดี
เอ้ยตะกี้เธอพัดใต้กระโปรงฉันทำไม
อ้าว
สาม
อ้าว
<laughs> มองหาร้านเติมเกมอยู่กันเหรอ รันขอแนะนำ Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Identity V บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น แว้งกลับมากับตัวใหม่ ไม่ต้องถามว่าเอามาจากไหน ขโมย <laughs> โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับตัวอะไรสนุกเกอร์น้องมาคัสใช่ไหมน้องชื่อมาคัสน่าจะใช่ชื่อนี้แหละ โอ้โอ้โห ปิง ขึ้นร้อยเลยเหรอ แสดงว่านี่คือเจอคนต่างชาติ กับการเล่นสนุกเกอร์ของเราอย่างนี้เราจะรอดไหมอ่ะถามจริงๆ แล้วดูแต่ละตัวมา คุณหมอโคออเซียไหนจะเป็นคนฝรั่งเศส ปิงหนึ่งร้อยกว่าๆอย่างนี้รันจะรอดไหม ให้คุกกี้มาทำนายกันเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า และแล้วเราก็มาเกิดในโบสถ์สีซาด เดินอย่างนี้บอกเลยว่าข้างหน้ามีคนสวยๆทำไมไอ้ตามันน่ารักขนาดนี้ตัวเล็กเสียงเดินก็ตุกติ๊กน่ารักแต่ตรงนี้บอกเลยว่ามีคนเกิดอยู่ที่ว่าจะเป็นใครหันซ้ายหันขวาร้อยสองข้างในไม่มีน่าจะทางซ้ายไม่อยากเจอโคออเลยถ้าเจอโค ครับแหมพูดอะไรก็ได้อย่างนั้นพรปากจริงๆเลยนะไม่อยากโดนเก้ามม ขออนุญาตดูก่อนมีที่อื่นไหมเฮ้ยเครื่องตรงนั้นมันสั่นกับเพลงแตกสุดใจสไปหาได้แล้วไม่รู้ว่าจะเป็นใครก็ตาม เครื่องมันสั่นๆแบบนี้มันต้องมีเชื่อมต่อไป ไกลให้ไกลไหนดูสิคนฝรั่งเศสสวัสดีครับขออนุญาตโซยนิดนึงตีหนึ่งทีด้วยไม้สนุกเกอร์แล้วขัดแบบดิจิตอลเป็นคนหล่อๆรวยๆก็งี้แหละเชื่อมอีกทีนึงยังไงหึยังไงฝั่งนู้น ฝั่งขวา ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเชื่อมต่อ ไม่เชื่อมแล้วกันเปลี่ยนซ้ายละ อืมเราเดินตามนี่แหละเขาเดินที่โล่งเขาเดินที่โล่งแต่เรามีง้างตีไงถ้าเราเงินง้างตีตรงนี้ขอชีดจ้วงแทง แทงแบบ โคตรหล่อโคตรอันตราย เอาล่ะในเมื่อเรามาอย่างนี้แล้วไปห้องวีกันหน่อยไหมซ้ายสายซ้ายล่างนะมีโอกาสหลุดดังนั้นเราต้องหาเก้าอี้ดีๆพิเศษใส่ไข่ให้กับพวกเขาคุณหมอวิ่งออกไปแล้วบอก ไปก่อนไม่รอมาแล้วส่วนคนฝรั่งเศส จะให้ห้องที่ดีที่สุดเก้าอี้ที่ดีที่สุดสำหรับนายบลิงก็ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวดูซิว่าจะมีคนมาไหมวางไว้ก่อนอ่า มาไว้ก่อนโดนปุ๊บนี่โดนแน่นอนโดนลูกชุบอันเนี้ยเราเรียกเป็นลูกซุป เชื่อมอีกอันหนึ่งดีไหมเนาะนี่เข้ามาจะได้แบบอันนี้อ่า เครื่องนี้ไม่ได้ปั่นด้วยไม่ได้เลยไม่ได้ลดเปอร์เซ็นต์นะแต่เท่าที่ดูคือเครื่องมันยังสั่นอยู่นะเหมือนจะไม่มาช่วยจะมีกำแพงแตกหลังอ่าตรงนั้นแหละ เอ๊ะวางไข่ไปก่อนวันนี้เรามีไข่กี่ฟองแปดฟอง วันเขาคุ้มคริส ใครจะเป็นคนส่งมาช่วยโชคดีกันนะ เสียหรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนว่าคุณหมอเขาจะไปปั่นเครื่องไม่ไปเอ้ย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 เห็นอะไรทะลุกำแพงเห็นนะจ๊ะเบเบ้เสียนี่เองเสียน้อยกว่าจะตีไม่โดนเฮ้ยโทษปีโทษกองเรียบตีโดนแน่นอนอันเนี้ยขอยัดโซยดูดดูด <laughs> ดูดเสียไปแล้วอุ้ยเกือบขึ้นไปชั้นสองแล้วนะเกือบไปแล้วตีโหลดหนึ่งทีอ้าวใช้นกแบบนี้สวนครัว ขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยเดี๋ยวเดินนำก่อนครับเชิญครับนายน้อยนายน้อยเชิญเชิญแล้วบริงเก็บเลยแล้วกันห้อง วี ไอ พี สำหรับคนพิเศษใส่ไข่ในเมื่อให้คนฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็ด้วยไหมคุณเซีย คุณเซียแต่ก่อนนี่ที่แบบว่าเป็นซอยจุเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ซอยจุแล้วเปลี่ยนประวัติเปลี่ยนประวัติวางเลยค่ะแค่ว่าคุณน่ะห้ามรอดไปจากที่นี่มีแค่นกคุณเท่านั้นที่รอดไปได้เข้าใจไหมเกี่ยวไม่อีกเท่านั้น ได้สองคนห้องวีนี่คือเราได้เปรียบมากกว่านะหูขึ้นอย่างงี้อ้าวเก้าบอบอจ๋า เดี๋ยวจับเข้าบอลก่อนเลยละกัน เฮ้ยกังวลอย่าโดนไม่เอาไม่อยากกินวางลูกบอลลูกไข่ลูกไข่แล้วตีคนเดิมจะใช้เก้าบอบอช่วยเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้แหละมาเลยมาเลยฉันขอฉันขอตีเธอหน่อยยังไงถึงจะจะแลกเก้าบอบอหรือเปล่าหรือว่ายังไงตีหนึ่งที แต่ที่ยังไม่ใช่เวลาตีหนึ่งไม่เป็นไร โอเคมา ไหนดูสินางหนูพอหนุ่มน้อยถ้าหยิบมันนุ่มมากน่ารักมากชอบอ่ะ แนะนำเลยนะ ต้องมีอ่ะน้องต้องมีอ่ะ skin หลักรันก็ว่าน่ารักแล้วมีหางด้วยอ่ะแต่ skin นี้รันก็ชอบนะคะที่ว่ามันมีรูปกลมๆแล้วก็มีภาพโฮโลแกรมโอเค วางไว้ก่อน แต่ไม่น่ามาช่วยปะหรือเขาอยากจะมาขอวาดวางไข่วางไข่เยอะๆนี่สองสามอันเออเอาออกไปไหมนิดนึง <laughs> ไข่อันไหนเป็นไอไหนก็ไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์อะเหมือนเสียงของนักบวชหญิงมากเลยถ้ามีนักบวชหญิงหลอนๆนะคะอันนี้ หมอไม่ลงมาช่วยแฮะโอเคงั้นรันก็แวบขึ้นไปเลยแล้วกันขอแยกขึ้นมาทางนี้นะคะ กดปุ่มอะไรออก อ๋อรันเผลอกดค้างก็ว่ารันไม่ค่อยได้กดค้างเล็งเลยอะเห็นว่ามันกดค้างเล็งได้แล้วว่าเราจะไปอยู่ตรงส่วนไหนนะแต่รันจำได้ว่าเครื่องตรงนี้ค่ะมันสั่น ใช่ไหม หูมันขึ้นคุณหมอแหละอันเนี้ยรันว่าหมอ หลุมอยู่ตรงนี้สบายเดินหาก่อนเสียงเท้าทุกคนลองฟังดูเราจะลองไม่พูดอะไร เนี่ยกอบแกร็บกอบแกร็บใช่ไหมล่ะทุกคนชอบใช่ไหมล่ะรันก็ชอบรันหมุนละ เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวก่อนหน้าปากซอยป้าแชมป้าแชมบอกว่ามีคนตรงเนี้ยมันมีคนน่าจะโดนเก้ามมแหละตรงนี้อ้าว อ้าวเฮ้ยพอดีเลยดูท่าคุกเข่าไอ้คุณโอ้โห สุภาพบุรุษอะไรจังสิชอบเหลือเกินแต่งค่ะโจเซฟเหรอไม่ใช่ค่ะนี่คือผัวเก่านี่คือผัวใหม่ <coughs> โอเคมาไล่กันต่อดีกว่าไปไหนแล้วก็ไอเทมเธอไม่มีแล้วนะแล้วเราก็มี blink ด้วยระวังดักได้เมื่อไหร่เนี่ยเธอเสร็จฉันแน่นางหนู ไปไหนเลี้ยวขวาไปลูกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่อันนี้รันทำอะไรอะงงอันนี้อันนี้รันงงนะคะไม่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 มีอะไรอะพัมไม้ดีกว่า เล่นงงงใจเราก็งงคนก็งงโคอก็งงงงทุกคนอะอันนี้เดี๋ยวรันจะ blink ตีนะถ้า blink ไม่โดน หรือเปล่า อ่า blink ไม่โดนก็กระไรอยู่ ถ้า blink ไม่โดนแสดงว่ามัน cooldown เองนะคะอันนี้เขาอยู่งานแต่งอะรันแวะไปดูแบบ มาแล้วจ้าสุดสวยสุดหล่อนี่มาแล้วนะเราจะเราจะเอ้ยตอนแรกว่าจะคุมเครื่องมันจะได้ลดเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เป็นไรตีตรงนี้ก่อน แล้วก็วางตรงนี้ไว้แล้วเราจะไปข้างหน้าอ่าตีเล่นสนุกกันต่อ แท็กขวา ไข่เรายังเหลือหักซ้าย ลกยกลกเลยดีกว่าไร้สาระอันเนี้ยรันวางไร้สาระนะ <laughs> เดี๋ยวครูออลุกเองไปละเอาหมอก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะบังคับให้เขาลุกสองคนเลยถ้าเช็ดเลือดนี่มันหล่อๆจริงๆเลยรับไม่ได้เดี๋ยวเราจะอุ้มพาไปตรงโคออนะคะเพราะว่าเขาจะได้อยู่ใกล้ๆรันเวลาสมมติว่าเราเจอเขาเราจะได้เจอเนี่ยเราชอบฟังเสียงเท้าจริงๆนะ ช่วยด้วย เอ เอส เอ็ม อาร์ มีใครชอบฟังเสียงเท้าเหมือนรันบ้างไหมถามจริงๆ น่าจะอยู่โซนนี้แหละหูหูขึ้นไหม แป๊บป้าบ หูไม่ขึ้นมันคิดว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแล้วแหละเพราะตะกี้หูขึ้นแต่กลับมาหาหมอก่อน อ่ะเหมือนเห็นคน ฝั่งนู้นปะ ขอเดินไปเช็คเปิดกล่องปะ เหมือนจะได้ยินเสียงเปิดกล่อง เครื่องไม่สั่น รันว่าเขาน่าจะเปิดกล่องอยู่ตรงแถวกำแพงแตก ใช่ไหมนี่ไงหูขึ้นอ่ะรอยเท้าเป๊ะบอกแล้วของไม่มีเขาก็จะเปิดเปิดอะไรจ๊ะสุดสวยสุดสวยไปไหนคนสวยจ้า come on baby baby come on คุณหมอลุกเองไปแล้วถ้าตีเธอล้มเนี่ยบอกเลยว่าลุกเองไม่มีกันทั้งคู่นะยังไงฮือดักในบ้านเลยนี่ Iron Dash Iron Dash หรือเปล่าอันนี้เข้าไม่เข้าบอล โอเคไม่เข้าบอลโอเคโอเค เดินตามต่อ มาแล้วจ้า อู้วิ่งไวไปไหนเนี่ย นึกว่ามาราธอน ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลูกสนุกของเราเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะตามเขาไปต่อ โดนจับเข้าบอลเมื่อไหร่นะของแซบหรือเอาหมอก่อนดีเพราะหมอเขาหิว เอาไงดีนะแต่คนนี้เขาก็เปิดของได้ไงหมอก็หิวได้ตลอดแต่เครื่องยังไม่เก้าเก้า แต่ห่วงอะ ห่วงเอาไงดีเอาคนเดิมเนี่ย เขายังเดินไปซ้ายชิดซ้ายช่วงแฉง โคอจา มามาโอ้โห ดูซะก่อนในการข้ามปุ๊บปั๊บปฏิดาของเขา เราเอาลูกสนุกไปดักข้างหน้าแล้ว หมุนติ้ว สวัสดีจ้าตรงนี้เขาน่าจะไฟวิวแล้วก็เอาบิงเหมือนเดิมบิงตีได้สาว โหนี่เขาโดนบิงหลัดสองรอบแล้วนะจริงๆ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปหาหมอนะครับหมอเขาปั่นต่อ โอเคเล่นสนุกดีนะสนุกเกอร์ทุกคน มาอันนี้ไม่มีบอลต่อแล้วค่ะรันทำได้แค่นี้เดี๋ยวเดินตามหาหมอก่อน คุณหมอจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เอาแล้วหมอเขาวิ่งวนอย่างนี้รันต้องไง กะว่าจะง้างนะแต่คิดว่าระยะนี้น่าจะโดนอะ ไม่เอาลูกบอลแล้วกันไข่ของเราควรจะวางดีๆนี่อันนี้แหละอันนี้แหละเราจะจับเขาเข้าเราจะจับเขามิติพิศวงแห่งไข่รันจับมิติพิศวงไข่เราจะเอามาวางตรงกลางนะคะนี่ไง เอ๊ะ เอ๊ะ ไปไหนอะ เอ้าชีวิตเกมเอ้าไปอยู่ด้านขวาได้ไงอะเอ้าไปอยู่ด้านหลังได้ไงอะเอ้ยก็วางตรงกลางไม่ใช่เหรอเอาเกมกากอันเนี้ยเกมกากไปกันเลยคุณหมอขออนุญาตตามอันเนี้ยโดนแน่นอนไม่โดนให้ตีหมาเลยเรียบร้อยป่ะ แม่เกือบไปละใจหายซะแล้วนึกว่าเซอร์จะลงหลุมซะแล้วแต่ที่แน่สนุกค่ะอยากได้จังเลยพี่ชายคนนี้คนล้อหล่อ ของมันต้องมี